การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากช่อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมธงชัยทรัพย์ศรีวัฒน์ผู้การการไฟฟ้าอำเภอปากช่อง สำหรับกิจกรรม 5 ส ใน ปีที่ผ่านมา PEA อำเภอปากช่องได้ดำเนินการ rebrand PEA ใหม่ในสำนักงานทั้งหมด พร้อมทั้งปรับปรุง front office เพื่อให้ทันสมัยและเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ไฟดำเนินการจัดทำตู้โอท็อปเพื่อจำหน่ายสินค้าให้ผู้ใช้ไฟและพนักงาน พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสำนักงาน และสิ่งสำคัญคือเน้นย้ำผู้บริหารและพนักงานอำเภอปากช่องและในสังกัด ได้ดำเนินการกิจกรรม 5 ส อย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำเข้าประชุมในที่ประชุมประจำเดือน เพื่อติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลาขอบคุณครับ
ในการชำระค่าไฟฟ้านะคะ ผู้ใช้ไฟสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ที่เคาน์เตอร์ การชำระค่าไฟค่ะ ในส่วนที่ผู้ใช้ไฟมาติดต่อขอใช้ไฟฟ้านะคะ จะติดต่อฝั่งด้าน แผนกบริการลูกค้าเพื่อ ส่งคำร้องขอใช้ไฟค่ะ และชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆค่ะ นี่คือตู้โชว์สินค้าโอท็อปของการไฟฟ้าของเรานะคะ จะมีสินค้าโอท็อปของทั้งในอำเภอปากช่องและภายในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็จะมีสินค้าจากทางไฟฟ้านะคะ เพื่อนำมาจำหน่ายให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ต้องการอยากจะใช้สินค้าของเราค่ะ
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากช่อง ก็ได้ทำการปรับปรุงและเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบ รวมทั้งเอกสารบนโต๊ะ
ค่ะ และนี่ก็คือตู้เก็บเอกสารของเรานะคะ เอกสารของเราก็จะได้จัดเรียงเป็นหมวดหมู่นะคะ แล้วก็จะมีรายการแต่ละรายการหมายเลข และจะมี เลขแต่ละเลขบอกเอาไว้เลยว่า แฟ้มที่เท่าไหร่เรื่องอะไรค่ะ
สำหรับการดำเนินการกิจกรรม 5 สของ PEA ปากช่องในปี 2557 นี้ PEA ปากช่องจะดำเนินการปรับปรุงสายไฟและสายสัญญาณภายในสำนักงาน ซึ่งยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำคนพิการ เพื่อรองรับคนพิการและคนชราให้เกิดความสะดวก จัดทำตีป้ายจราจร ให้เกิดความคล่องตัวและความปลอดภัยในการติดต่อของผู้ใช้ไฟ พร้อมทั้งดำเนินการจัดทำกล่องไฟ ที่บริเวณหน้าสำนักงานเพื่อให้เกิดความชัดเจนในตอนกลางคืนเพื่อให้คนที่มาแจ้งกระแสไฟกล้องให้เรียบร้อย อีกทั้งจะมีการเน้นย้ำในการทำกิจกรรม 5 สอย่างต่อเนื่องและจริงจังครับ